สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบนะครับ อยู่กับช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่หน้างานนะครับนี่ เป็นก้อนๆเลยนะครับนี่100 กว่าก้อนนะครับ นี่ครับนี่ลูกน้องมันนอนอยู่นะครับ มันยีขาดมากครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศตอน บ่าย 3 โมงนะครับ บรรยากาศก็จะมีลม เย็นๆนิดนึงครับ มีเย็นนิดนึงแล้วครับ เย็นมากแล้วครับจังหวะนี้ บรรยากาศ แบบนี้นะครับ มันก็ จะไม่เหนื่อยมากนะครับนี่ ไม่มีแดดแต่มีลมนะครับนี่ ทำให้การทำงานนี่ แต่ละบุคคลนะครับเนี่ย ผมว่ามันก็ดีนะครับ มีลม มาถ้าเสียงลมเข้านะก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นนะครับเติมน้ำมันก่อน นี่ผมจะ ห้อยใส่ไว้ในรถตลอดนะครับนี่ ก่อนอื่นเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ เปื้อนมากนะครับเนี่ยดูครับ ยังไม่ได้ล้างเลย มาถึงที่ ลม เดี๋ยว ลมครับพี่น้องเมื่อกี้ หวังจังหวะลมมาพอดี ลมตามทางลมเลย นี่ไม่มีกลวยนะครับ
ลมอีกแล้ว
ไม่อยากให้น้อยพี่น้องเลย ลมมาตลอดเลย จะต้องหาเพื่อน มาทางไหนอีกวะนี่ เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วครับ มันก็จะเติมลำบากนิดนึงครับเพราะมันมีลม เพื่อนพี่น้องๆชาวยูทูบนะครับ นี่ครับกระบะแคบๆครับมีวิธี เรียงอย่างไรครับเนี่ย ให้มันไม่ ให้แบบว่าได้เยอะๆนะครับ ใครมีวิธีก็บอกกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับวิธีของผม เดี๋ยวผมก็ขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับวิธีที่หนึ่ง นี่ผมจะเรียงอย่างนี้ก่อนครับ ได้4ก้อนนะครับ ชั้นต่อไปผมก็จะทำอย่างนี้อีกครับ ชั้นต่อไปผมก็จะเรียงอย่างนี้ เราดูเลยนะครับ นี่นะครับ ชั้นที่3ของผมนะครับนี่ จะเป็นแนวขวางนะครับนี่ ชั้น1ชั้น2นะครับ ชั้นที่4นะครับ ผม ใส่อยู่ประมาณ5ชั้นนะครับ จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนครับ ได้3ชั้นแล้วครับ ชั้นที่4เป็นแบบนี้ ชั้นที่5จะเป็นแนวนอนนะครับนี่แนวขวาง เป็นแบบนี้ นี่นะครับสูตรของผม ใครมีสูตร อะไรมาบ้างนะครับก็บอกผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวขวางแบบนี้นะครับ ของผมมันจะใส่ ตอนขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ ต้องเรียงขึ้น2ชั้นก่อนนะครับนี่1กับ2นี่ ถ้าเป็นด้านบน ถ้าทำแนวขวางผมว่ากระบะผมมันแคบครับ ถ้ากระบะใหญ่ๆนี่ผมก็จะทำอย่างนั้น ผมก็จะทำแนวขวางตั้งแต่ ชั้นที่2แล้วครับ ผมก็มาทำชั้นนี้ ใครมีสูตรก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขน ขึ้นให้หมดก่อนนะครับ นี่นะครับก็เอาขึ้นเสร็จแล้วครับ นี่5ชั้นนะครับ ถ้ามันสูงผมว่ามันอันตรายอยู่นะครับเนี่ย อันตรายมากนะครับ ให้สูงกว่านี้ครับคอมเมนต์เลยนะครับ อันนี้ผมจัดได้21ก้อนนะครับ ให้สูงกว่านี้คอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ